สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเลี้ยง หอยปังนะครับเพิ่งเอามาจากตลาดนะครับ โดยที่ผมจะเลี้ยงในกระชัง กระชังนะครับ ในกระชังนี้นะครับก็จะมีต้นกล้วยแล้วก็ขี้วัวแล้วก็ดินส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้หอยปังเนี่ยกินเป็นอาหารนะครับขนาดของกระชังก็สองคูณสามนะครับ ขั้นตอนการปล่อยหอยนะครับเราก็ต้องเอาถุงถุงหอยนะครับหอยปังเอามาแช่ในน้ำก่อนนะครับเอาแช่ในน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ทีละนิดนะครับอย่าเพิ่งปล่อยทีเดียวเพราะว่าจะได้ทำให้หอยปรับตัวกับน้ำใหม่ก่อนนะครับพอพอแช่หอยปังในน้ำประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะครับเราก็จะทำการเทหอยลงเลยนะครับหอยลงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหอยที่ซื้อมาบางตัวมันลอยน้ำมันมันจะตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ครับเวลาผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ บางตัวก็เปิดฝาออกนะครับเพื่ออยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนี่คือการทดลองว่าหอยจะรอดหรือเปล่านะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ